สวัสดีครับ อันนี้เผื่อมีคนสงสัยว่าเขาเรียกอะไรนะ ดูเจ้าตัวแคนดี้ยังไงนะฮะ ว่าทำไมถึงมี2แถว3แถวอะไรเงี้ย นี่เลยครับ ตามนี้เลยครับ ก็คือข้างบนเนี่ย ไอข้างบนสุดก็คือ act 1ใช่ไหมฮะ อันนี้ act 2ก็คือมี act 1 act 1คือเราเปิด ไอ แคนดี้ ใช่ปะวะ นะฮะ act 2คือเพิ่ม ไอ เป็น3แถว จาก2แถวเป็น3แถว อันเนี้ย ตัวเลือกสำหรับลูกกวาดเพิ่มเติม อันนี้คืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันมันคืออะไรฮะ แต่ไอช่องเพิ่มเติมเนี่ยคือ act 4แน่นอน คือยังไงต้องรอฮะ ประมาณนี้ครับผม แต่ว่าอันนี้ก็คือเอาหน้านี้มาโชว์ รอบหลายๆหลายๆรอบที่ผ่านมาคือไม่ได้ถ่ายไว้ ไม่ได้แคปไม่ได้อะไร รอบนี้ก็เลยแบบมาเก็บตกไว้หน่อย จริงๆมันมีคนถามใน กลุ่มเยอะมาก ในกลุ่มมีคนถามกันเยอะแบบเยอะมาเยอะแบบเยอะเลยอ่ะ ก็เลยแบบทำออกมาแล้วกัน เอาไว้ดูเป็นตัวอย่าง อ้างอิง เอาไว้อ้างอิงแล้วกันเป็นข้อมูลอ้างอิงให้หลายๆคน เผื่อบางคนก็แบบ นะ แบบพอเปิดปุ๊บกดเขาเรียกอะไรนะ กดนี้ไปเลย กดปิดปุ๊บ แล้วมันก็ไม่มีบอกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบทำอันนี้ไว้ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่มาเปิดเฉยๆว่า มันคืออะไร แล้วก็เอามาพูดคุยกันว่า จริงๆแล้วไอ้ กิจกรรมเนี้ย มันมีอะไร เดี๋ยวผมขอฟาร์มไอ้ตัวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไอ้นี่กันดีกว่า reroll หาอาคาน่า ตอนนี้เดี๋ยวฟาร์มก่อน มีนิดเดียว มีกระจุงหนึ่ง กดเล่นหมดไง แบบได้มากดได้มากดไง แล้วทีว่า เฮ้ย อาคาน่าไม่มาเลยว่ะ อะไรเงี้ย จริงๆก็ไม่ได้อยากได้หรอก <laughs> ไม่ชอบ อ่ะ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยว ไปดูหน้าร้านนะ ก็ประมาณนี้ อ๋อ X 3 X 3เราจะได้ไอ้แถวนี้เพิ่มนะฮะผม จากปกติจะมีแค่3แถว อันนี้ก็จะเป็น4แถวครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วน act ต่อไปเดี๋ยวจะเปิดนี้ ก็มานั่งรอดูกันว่าเอายังไง แลกเปลี่ยน นะฮะ แลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ไม่เคยเท่าเทียมเลย เอาจริง อยากได้ปลา ขอปลาได้ไหม ขอปลาเถอะ อ๋อ อันนี้เป็นเทคนิค เคล็ดลับนะครับผม เคล็ดลับ เป็นเคล็ดลับ ก็คือถ้า บางครั้งไอ้ร้านเนี้ย มันจะมีอันเดียวแลกได้2อัน3อันอะไรเงี้ย หรือ2อันแลกได้3อัน4อันเงี้ย แลกไว้ก็ดีครับผม มันจะเป็นการเพิ่มฟาร์มแคนดี้ของตัวเอง สำหรับคนที่แบบแคนดี้หมดแล้วอะไรเงี้ย เราฟาร์มเงี้ยไปเรื่อยๆ เผื่อเราจะเอามาสุ่มเล่นได้อีกครั้ง2ครั้งอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเทคนิค สำหรับคนไม่รู้นะ อย่างสมมติอันเนี้ย ผมใช้3อันได้4อันเงี้ย ใช้2อันได้3อันอย่างเงี้ย อันเนี้ย น่าสนใจ เราก็หมายถึงว่าเราฟาร์มไอ้พวกเนี้ยไว้แล้วเดี๋ยวเอามาแลกเล่นก็ได้ แต่จริงๆก็เหลือไว้สัก4 ช่องนะผมแนะนำนะเหลือไว้สัก4ช่อง5ช่องอะไรเงี้ยถ้าแคนดี้มันนั่นแล้วแล้วเผื่อไหนมันซ้ำ แล้วมันต้องมานั่งแลกไอ้พวกเนี้ย มันเสียฟรีมันไม่คุ้มเผื่อไว้แบบว่าตรงเนี้ยไว้แลกแบบ เขาเรียกอะไรนะอันไหนที่ไม่มีอย่างเงี้ยรอสัปดาห์ถัดไปอะไรเงี้ยประมาณนั้นเพราะอันนี้มันจะรี7วันอาทิตย์ละครั้งอะเอาง่าย เหมือนไอ้อันเนี้ยอาทิตย์ละครั้งเหมือนกันครับผม ก็คงจะประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มานั่งคุยกันเฉยๆ เกี่ยวกับเรื่องแคนดี้ไอ้ โรงงานขนมหวาน นะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้ว